อสงสไลกกว่าดิมะกลอทายปีทายยิติตุดิสโลทายหนองป่นละยะบุหอแก่อมวยเนาะดูหลออะหลอโทบาลิปะดีละสโลทายกันเนาะทีหลอลาอวิขะดอลากาติของกูดับปารณติต่งเนาะเจ็บบุมะเวดาเปญมะนากว่าผัดดูเปอกะดาอไคขั้นเนาะเจ็บบุ มื่อวิดากุยอเมสที่ผาดูสุราติที่นออละกาลุเลยสุราติที่นอเจ็บูเอาไว้อดท้องที่ขานอเอาไว้เกวิดาเกิดที่ผาดูละกาที่กาดอีล้วเวสีปุญญาดีเอาไว้ผ่านหเไม่ไดรือด้จูดเชิดเตยังยยัเนียปุญญาเดชเพลอองค์ยายนตัวนนตุเที่นอกุยอเมย์สุราติที่บินนอตุยันเนี่ยทงนาล่มืออนึ่นน สุราเตที่ติดผาดูน้อยแจบูดิท้องน้าละจะขว้าอ๋อท้องโอ๊กงเตะหัวน้องก็ท่หลองละพัสทาน้องละพัสทาไหนดาวดาและอยู่ที่ระดุดดาวอยู่ที่ระดุดน้อยแจบูทุกน้องรู้เอาไว้อยู่หลังไว้ดานเนคคาน้องอ๋ออยู่ที่ระดุดุน้อแจบูบาดอลแะพลอยญ่อปุญยาอีโอลากันน้อยแจบูเนาะอังตาน เ้าเกล่ดอดีอยู่ทีดูน้อมูลนิน่เก่น้องเตทที่สีลลอตที่ผาดูสุราเตดที่หมูน้อดวาว้ดาไปน้อตัวแหน,น่ดวาไ้ว,วน้องใค่ท้องหลดท้องไมว้ด้ดีอารณ์ตับนน้ตัแจบบูแล้วเอาไว้หลอกไข่น้องลดาโอดีมองเพลวละกลุยมองเพลียวละกะนน้องก็เข้าด้ไดทที่โหลดใช้บินน้องตัวแจ็บบูเอาไว้ที่โจ้ดาสิโอ้เนี่ยอยู่ที่ิดูอยู่ อ้ออกตายอีกเขเจองเลาจะบูมกเกยเสิดที่ได้จะบูนอมาปดิดูเลยอยู่ที่ดาวดูนอเมือจีดีเยชาดีเหมยท้องดีเืมรวยดีเืยทำมดีเก้าออกเกอฉพาะปรูลยางุณนเขนอมัยจะเอที่ความประโยชน์ที่พาดูสุราเตดที่น้องเหมยดาไม่ดูดว่าจุนเหมือนน้องดูแจบูยิงมะก้จองอยู่จนอนทียาบ သောနမောင်ဖလူးလကနဖူခွေလိုယမနေမူဖဘောတိုင်ချန်ချာတိလိုအိုစီဝါအောလကနသောနအဝေးအောင်ထောက်နေဝတာယူလဒုနောစီလိုလွေအောင်ထောက်နေတာယူသိက်လဒုနောကျပအဝေးထိုင်နောင်းလောင်းကတာလားတဝါပုနောကျဲအောင်ချားဝေးလိုဝတာကျန်းစာဝေးနူနောမိယောချားမိယောချားမိဒါမီရေညီမယာနေဤမိယောအောင်ကျပနောဤဝတာမိယော gain ချွန်းပြချွန်းဂျောင်းဦးချောင်း cho ông chơi à này nhiều ở gõ nó chơi bùn bị nó tụ, ôi tránh cú sẹo với đa thùng tổ áp nó, lỡ mưng nó sẹo là gã rồi mưng nó mưng nó sẹo là gã rồi, ờ bước lòng để nhiều ở đây gì rồi, gã mưng nó sẹo là gã chơi bùn nó gỡ khéo với một cú, ông cha khi cha nó chơi bùn, ở này để giờ cái cô nhiều ở đây gì, giờ mà khui ông cha em ตนาโดโกกิลอเวหมกวาจอละเกยยูเลนอทีงีอาเกยอกะมึนออชามิยอดชานอหนองชาวกะดิตูเลยวะเนบากะมึอัยมวยูเกยยานะอวยเติงซานซานบิยูตูเจบอะไผยาระขอดิไม้มะอองเกยทองวะดามิยออโกนอเกยทองมะเกยทองแกนเกยทองยายยานะจออออออชอลอจองโมคุจุนยองชาอวยไคเนกะมึบัมบานละบักกิลอลุย เนี่ยอีหมืน้องตจบุยมีอยู่ที่เอาว้องเจอมาาองาเจอองเจอเออเจอองอุยองเชสิลอยาบุจังบุกจงยังมาคุยดาองคคายมีอยู่นัที่อยู่อยู่ไปช่องลำบาลมึน้องสาน้องผีรลองไวดามองเพลละกันอไปช่องลำบากต่มองเพลละกันน้องหนีเลยไปช่องลำบากน้องจบุนอคุยนีไว้ด่ากูม้หรือดาคุยนีกูม้าเดวนอคุยถ่ายไวเดนกคุยอีนอะหรือต่ไว้กูหรดา ไห่แต่งไม่ได้กูอยู่อย่ามึงเนี่ยกูอยู่ไม่เฉ็บปูเนาะไอ้มึงเนาะคุยอ้างท้องแท้วินดานี่ไดหนอเลยพลุดิที่ซื้อเลยพลุอนอไม่เฉ็บปูเนาะอวยตน้องกระลุลอเลยทูเนาะชูทางวินดามุกขุดีกูมาอยู่เนาะดิอธิไดหนอเลยที่ซื้อได้เนาะเฉ็บปูเนาะและไดหนอปูเนาะหลู่ลองว่าแล้วดิที่คุยๆเนาะเฉ็บปูดิออดาละภาษาไหนวะเลยภาษาไหนหรืออพลัยหล่มมองนี่เนาะอย่าบูทูเนาะบ้องชื่อเนาะเฉ็บปู เกว่าไดพ่อชากับมึงพ่อชาอันนี้เลูดาเจงชาพ่อเนาะบ่าวดาพ่อจัดองบ่าวเชนอสิลุยทุ่นได้แต่นะกูได้กับมึงที่เลี้ยาพอกัมึงนาทีเจ้างชาพ่อแด่เจ้าบุนนาทีลองไปกับมอโย่ที่ออที่เรืยอย่าบุอยู่ออยู่น้องมือได้กูมออย่ลูดาอ๋อยู่ยาบุลองไปลองทองแต่ปลาอย่าบุอยู่อที่เคลอยเรย่อยเราพี่เลที่สุดอย่างอย่าบุเน่ ทุนตุเจบุชมุชาเตลพานอดีลุกไดาอาปาผูคัจยบ้าป๋ดีลองไยเลยโยเออเออมานนอที่ยาวเนี่ยโยโยน้องมืดีนที่อกูสีโอเด็ดที่สียเนี่ยลองลองไปสื้อลองไปซาเตบลัมอีบุมื่อวัยยานผู้ขาจ้อยทุนนอองเดออเดออนอออกไปอซาเดนอเจบุนอหลอกทั้งวิผูกข้จอยว่าน่าองลาโอเจตยู่น่เจบุนอใจคุใจตาวะเนีดูมา အလုံးပတ်ခေါ်ဒီဘလစီယလာမထိုင်ဖြီလုံးထိုင်နာအခေါ်အခေါ်အော်အလူခွေဒီနောကျက်ဘူးလားနောမင်းဒီဝေဝိជីတဲ့စားတဲ့အော်အရာဘူးနဲ့ဘုခါကျော်အာဘာနောမေးအင်းနောမမွေးဒါမတ်စော့ထရံနောလူဒုထာလောရာဘူးဘာနောမေးအီလောဝါဒီဦးနေဘုခါကျော်အီလောမရာချက်ဘူးယောနောမင်းဒီကျူးလုံးရောအဖိုးလားရာဘူး นสงเอ้ตีเข่น้องเมย์ไทชูยะบู่ทน้องตุ่ฉมึซาเดลภาโนพีล้องไว้อะดิโพละละถุลละถุโอซะกัญจะบู่หนิวะราพ้อดถุโนลุยนิพ้อเตอร์ถุโนจะบู่หนออวิทไทกะละตะวะพ้อละบลอนโนลุยถ้าละออนชาดาไว้พ้อเสือถุโนทางราชดาพ้อเตอร์ถุโนจะบู่พ่อพ่ออยู่โนจะบู่มชูราใจพ้อรีนี่มชุดไดดะน้องชาดีนีออกีอะคีดีนี่จาวชาวินโดจะบู่หนออพ้อก็ถุโนดีหลอมเมศีลุย พอเปิดถูน้นล้อแจบวุเนาะอวิเก๋ถองไทวินดาอิจสาอ้าท้องไทยวินดาเสบาเนาะอย่าหมู่ท่งไทยล่าอวิละหนึ่งข้อนี้หมาไว้น้อดูลอตายน้องหัวด้าเลยกูบ่อยู่เต๋อวุเนาะหลู่หลองวะดาที่เลอแต๋นออพ่อบุงเนาะที่เต๋อวุเนาะแจบวุตองหลองที่เต๋อวุเนาะดิอกโกภาษาไหนเนาะดาเวชชมุษสานี่ซากกันเนาะเนาะอย่าหมู่เน่ดาออดานิโอพ่อพอเตอถูดอถ้าออชัดดานี่ทางไว้เสบาดอเก๋ถองไทยวินดาคุบาเนาะอย่าหมู่เน่ คนนโตจะบ่อิจิซ้าแต่โอจูลุงบ่หนนโตจะบ่หนอเอเฮนะโอจั๊จจูหมอดาอะค้องไทกะอย่าจู้นลุงอยู่จี้อ่อนบ่เอยะนิว่าดิแต่ที่ผาดูสุราแต่ที่หลบิดาอยู่ละอยู่ออนใดตีจะบ่หนอเกล้องแต่ที่หนอบ่มวยเกล้องแต่เออายุจะบู่จู้นลุงบ่เจ้าออขุบายามื้อคนนโตอยู่มักกอยะมักกอยมัจจองจานองหลองนอยบ่เน่ ทนนอเล่า,าลมือลนหนีและจะขวาพ่อกลูน้อแล้วดาใสาหลีเอพาดุยาบูใส่ขยอยนอเธอไสละเธอนะ้อขยอนะน้อใสน้อพาดูสิดอกทนออ้อดาดีพ่อบู่กะชาละกันย,ยา,นาบูแน่พ่อปูกชานออดาบ้าอยู่ขวาไว้ดาพ่อกลูนอยาบูแน่ทนอดิ่ดาสะวิใส่ขาละเธอน,น้อที่อีอีเมือใส่เธออยูอ่ขารายย์สเล่าปีปีเลยอยูอ่ ยัยกบาสาเจบุเนาะมัลอกไปหลอกทอ่สี่องค์ยัยคอยขาอดีโอีงเราก็ตัวจะขวาอี้หลอกใจแล้วขกลั่มตะอีดากาดีบายดอกมัมาบุตรีตุเล่เอาวุจจชุ่มมุจะบบวชเชนอะมอนเพลยุมข้อละกนอดีเวรอะลอนะว้ยมันจ่อณตีขาคยองละทอยู่นมามาบุตรีตุเล่มาละบายสองสองตาสองยูมข้ามามาบุตีตุเล่ที่ไอเอออีมวมเนาะตู นบมาดากาซาซยนาที่อยอีกาซาปลอก้นี่เจเจ็ูบนอไละทอยเนาะนบพีนร้องไหย่ะเหรอหอบาพีลองล่ย่ะหอหอย่างนี้เอาเวิดาบินตเออมานอที่บ้าเลากว่าเลยมอจลีแล้วคาวาบาอยู่พวกลอยู่ออนัก a ซาไกยาวหอกาซาอีปลองกาซาอีปลองบน้อเจ็บบนอทาม่นี่นี่ล้พานอะมันนี่คละจ้ามาชมมาคุยน้องบเออกี่ามาเจุ้นอตุมอเพลนทั้งดาเอลยนอวลูด้า ทเลยกงทายต่ไม่ก <vehicle> <as> ูเน uh ี่ยน so <kg> ี like ่แทเอาถุงกับมือให้เออผูชายอนี่ยนี่ทเอาถุงกับมงน้อาเกล้ากูมองได้วน้อยอยู่เราได้ดีน้องคุีเนาะจ้บนอดีถราเลพูดาลูกุยเลยโดนออนจบุวบก่าดีโย่ที่มาชบูม่จ้ใส่ไทเนี่ยช่บูมาจ้ใส่ทจ้บโยม่จมาลอกูยูเลยพายูมาละออปลนี่ลอตีมาเกอะพูดาลพากูลนใชนาะว้่าดีลอเย မစလကားမဒါဟုတ်ကူတီနော်အဒစ်ချူဘူတိုက်ထွားထိုင်းနေပါရအဘဘွေလိုလားညောင်းတဲ့ပူသားလည်းဒုန်းလာကြဘူးဒီဝွေဘောလားဒီဖိလေတော့ဒီချူဒေဝီဟောလာဘောကြဘူးလွန်လိုက်လားတိတ်ခေယမလူသနောကေထောင်းလာလူဖောသားနိုင်ဘူးတိတ်မင်းကေဟောတမိုင်းနာစိမွေလပိုးနော်စီလလိုဘုံနောအဝစ်ချနာထုံးတိတ်မပုတ်ခုနော်ဟဲမောက်ဖလေလကနောဘာတော့ဘုတ်ချာလအပလောက်ခု เพอเลผ้าชาลยดาเระคูเพื่แลเว็บเระคูเพือลคูเยาวนได้เพะชาลว่าเพืะชาลกันนองเเวอาไปเบลออยู่ดิจิความามาบ้มาลอดที่ไดหนออายุไมอยองคูก็ดีได้หนอดีมาลอออาสิอย่าใงมึงก็ดีเจออยู่มามาพดีตเลและคว้าคูควานนดีแจเวลาะกันนองดิดัคูดำมึกูมองเพลยวใมึงละเปน้องพาหน ဝေးမပြလေအပေါ်ဝမ်းသိမူလပုတ်ယောအာမလဲနမဖလောင်းရည်နေရမခုဒိုင်နောလဲနောညသိမူရွေရည်ဒါအာမရောကီလနောဖီလာယ ाने ချလဲချယ်မမေဒီဘောလဲအခုခုတ်ဒီလို့ဒူအာမဖလောင်းလဲအခုရမနေမကွာဖီလောအခွေချဘူနခုဘာနဖီလောမကဲရမရောအကဲခုဘာယောဖီလောခဲဒါအပ်ပချောနောခုဘာတော့ ถุนน้องมาเพลนนี่อานไว้นะไปชอบหูบอถุนน้องดูรึล่มาเพลวน้องจดลงดาบเหรออาป่ะอย่าไปใช้ยูได้ย้ยได้อานน้อมือได้ยได้อานนไปดูใจบุอย่าไปท้อบ้อีอย่มาบาก้อได้ย่อก้อใจบุญบดูเตที่สุราตที่ลู่อองย่าแกงกลองตที่ที่ตีลูบนออย่าไปท้อก่ยมองคูอาน้องยิจีสานอที่รอจดเปน้อตุดตน้อ โถ่ไวเลอร์ออลนีชูร้องอะไรได้น้อหลุโหลน้อดิอกุมอยุน้อหลอหลอหลุดาดิทาเบลูตอบไนอออพลปะทันไหนน้อยาเนดิชิน้อโอ๊ยแข่หลุดาแล้วอพลหลุดูน้อจะปูอะดิกอกกะปีช้าหลุดาดิกอนน้อกองชากะติช้าปูน้อไม่จะขวาเรรีอะดิกะปีเดอ้ามายะเนอุไห้ดากองชากะปีช้าน้อจะปูกะทะอยู่แล กติชาน้องๆยามเนียูกูคั่นอยู่กูคั่นไปเนาะละกะละอยู่ละกะละอยู่เนาะอ๋อนี่ก็หลีแกสิพนอละอวยกูอวยพนอเวเวทีละทีก่อนเนาะที่อยู่น้องได้บ่พนอจะกูลองปลลองท่องยาวเอ๊ะบุยูท่านออป่วยออที่อนมื้อนี้เลยอยู่อ๋ออย่างนี้กูมองอยู่อยู่ซ่าอ่ะจะเข้าดูมาละบ่ก่ะมาปอลองป่วยที่ช่ามาละบินหลอดูลองไผลองท่องดูมาพนออดิคลุลองกะอดิวดาน้องถูกได้บ่เนาะแจบูชิน้องออที่เนาะ เลโลเล็กไห้บุเวทียินน้องยานะสกูวยะมึ่ยดิตีหวาใสล้อถุนไดนาห่อเลไขนี่ล่ะอีดาลูดะดิกูโลดาอยากวะเน่ดักขุนโลดาอยู่บะตีญาโลดาอยากวะคุณน้องหลอดทางไว้เจอะดิน้องชาเดล่ะผาน้องใจบู่หนอน้องชาเดล่ะผาน้องออเปออดาดิออนดีออเดวหนอหลอดทางไว้บุกขวาเยมวนอะดาล่ะซิดาว่าเนอยู่หนอบาเตวบาตารีหมอมมาลอจงโอใจโคใจเตาหนอดิดูมาฮะ แล่มาท่านพี่ล้อนได้ไปยอท่านน่ะจะเข้าใจได้เนาะฉันโอเนาะมาอีกเพราะว่ามาบูมาชมน่ะบ่ติดโหล่เหลอยะบ่อ่าลุยเวดิอะขั้นเนาะอย่าลุจนเนาะไม่อยากねละมุลนี่กูอย่าอีลุอัลบะเมยอย่าจะกาจะเกอีอัลบะเมยเนาะจะบ่ยิมอองเกยดิจะมาบูละนี่อออันนั้นน่ะที่มาบูทันเยสิยะบ่อ่ากีอยากกีอยากบ่กว้าแกเหมือนน้องทุจะบูละอ๋อเหรออ๋ออยู่อ๋อไปเอาซ่าแค่ค่าได้ไปเอาเวดิมันดีโหล่อยากกีอยากเวดิ น้นน้องชาติลาน้อยู่เอนดีน้องแทนกระดาล้อเลยทุทางวลบลอดอกมอเปลวมืคุณน้อบูดีทางเวาล่ไปแต่ล่องชาโอไปต่ล่องชาจะบูมือวดาเดิไปแต่ล่องยางเนี้ยอาพลเดิเลยดเดิเลยดเดิรน้์ไหลลงอย่างน้ดีบ่าวู่ไปแต่ล่องยางน้น้มอเปลวน้องดีสิล้อเว้ก่าเยน้อยย่ไม่ดีตีว่าติลอทุนนี้ฮะหัดาลุกไดอยู่เฮ้ปฏิยาลุดอย่างเนี้ย โยม่เอาหนักกูได้อะบุผน้อดตัปาตียาไทยไม่ได้เลยละไปแต่ล่องฉาละกันหรอโยขวานเ่อโอคูไปแต่ล่องถุย่อยยันเนบ้าข้าเลยพลยก็กูเชเดมัวไม่ได้พลอกับสีเดอนอพลอน้องไลนเดปีนอตัวอจะบุนรกเลยสีหอยนยามาใจเข้าจแตาลวกนี่ยาบุยี่อายี่อาตีว่าที่มืนน้องตัวจบุยี่อตียะยี อีนี่จะเป็นอะจะบุเนาะยิมเราเคลอเไว้นะกียากียอาไว้ยาอะไรไม่ด้ไปตลองชาลกันท่งท่ไม่ด้เลยมือเนนี่เนาะลที่กองแหง้องข้อโปจใต้องชาวเราเชอเก้าชาวล้วไม่ยันเนี่เก้าเจดปจานนองดีจองชาจะติดไลเอาเนายไลนเนคุ้ใช้หลยดะมันกีน้องลองทงเดิมพูจะบุเนาะบาร์โลเคลนเาไป้ไปตลอดชาากูมาดิน้องลอนี่ดูเนาะตรงน้นตัวไปตลอดชาน้องสุกรลุงดีคลิกดีโหลดะ một liệu mũ tiêu hóa tinh nó vậy nè với tiêu hóa thì lỡ nó là cái ông cha chờ câu trả lời là phải nó Đi lấy đi lấy để cái tí Đi gò bê game nhau là xả hóa nó đi lột lửa bên nó tôi đã ơ ơ chắc khó lo chắc khó lo tao nói vậy thôi nó tôi yêu nó chạy bù tiêu hóa tinh mũ nó ở với đi cái thành cái đàn lỡ chắc còn nóng chảo rồi đã với về đi giờ nào cơ bà mới cho mà cái ông cha sẽ lỡ hạt đầu của nó này lại khu ama nó nhà của nó giờ bà già nóng nhau này thì bữa đó mà là ó thì cha mà là đi cái tí cha nhà của nó giờ lưu ăn nóng phi như mà kẻ à phi lo kẻ với nhà này phải quá này chắc không chết đạo quá tao lỡ gì em mới nói tôi chạy kêu khu này đi đi còn nông đất này phi là là thủ là thủ quá ถงน้องตัวใจบุ๋น้อถไทและกบวข้อก่อนน้องชาเดลภาเนาะก็ถ่าพี่ลอยเออดินน้องละกละถูละกาละถกน้องละละถูละละถเดียวบุนน้หลดไม่ดาก่อนน้องชาอนวิเวยีอายุน้องเ่ลภอาย่ยันเยเยอยอก็ไบโอยเอะกตีโอ้ลอ๋บานเ่แล้วน้องบุ๋นเลก็ชาเดลภาเนาะอีอ๋อหุยดีว่าไชากะตีชาจะบุ๋นน้อยามอ๋อชาหอนะดิอ๋อชาพีลาละขินดิฮะอ้ยลอ้นดูี่บุควกี่ย uno กกฉะเดละผานอบาคามะนะออมนะอะดิกต <chat> no, no? ิฉาโกเบยฉาเดโนออหุขุหนองวะออหุขุเนาะเนาะตีออจาวะดาก่อนน้องฉะเดละผานอนดิกติฉาเดโกเบยฉาเดออฉาออหลียาเนอออฉาลิเลบลอยูลมออฉาฉะโนออละกะมู่ลุโนดูเนวะดาดีตีหวาตีโนโพนโนตุกกฉะเดละผานอบาติขุเยตีหวาตีออโนเวหมกวา nên nó nó ông sao lại mà cho thì bán lẻ vô à ông sao bây giờ mà cho làm một tí nói nó à khui thì khui mặc kia thổ nó tụ câu trả lời là phá nó ra cho cái tí cha của bây cha lớp đi mà bay bà đó cái thì ôi cái em mới tôi mà khoan là mong cha trả lại vô in chi khu bà chạy vô nó gì mong cha mà mà để bay chi khu bà đi khui để သောနတို့ဒီဝါသိမဟုတ်မဖလေ ਉ နကြဘူးနီအားတော်ရချီခူပါသောနဘလပလနအကျူးဖော်နပိတ်ချောင်းထောင်းပါလားနေချည်လေလီပါပေါအပိတ်ချောင်းလုံးတရရတဲ့အားတရရတဲ့အားတော့ကြဘူးနော်ပေါ်ပါကျွန်တော်ကောက်ကလဆုတစားစီရားနဲ့အညော့ပညာအိုစီမောကျကလဆုအိုမောသောနတို့လဘလနအဝဒီခွေးနီကျူးဆိုင်လဘုံလောတာခွေးနီကျူးဆိုင်လဘုံနော်အဝဒီထောင်းတာလုံးကောက်ချားတဲ့ဩရပါဘူး กาชาวโน้หมวดาอดีว <tha> <te> ีออนชจะดีไลน์น้องแจวละจะตู้ปลองคุยยาบูคนนนนโอ้ดาละที่กลาวน้งดีขบองดีคลีเด่น้องโอล่นอสิจำบอกว้แล้วดีวดาละจะตู้คุยยนแนละไลน์ชาวอน้องแจบุดีโลวดาแกก็ชาดี้ไมอยากแนยาน้อยยไม่ตีว่าที่ยานแน่ปฏิปัสู่ลุยยายบูด่าคงดายนดีกูเดลพายุบีดูมล้อเพลิดุน้อยยังมอกแต่พินตียาบุ ปามอดาดิเยสียะพูเออกียะกียะติตูอีมะโนตูจาบูฮากิยังทะติตูยะยะพูแกทิติตูเนาะติวาทิยาพีล้องวิดากอกฉาอะคูกล่อมฮูละกันเนาะดิอะจูท้ายขุยมะกูละปูเนาะอัยูเนาะจูท้ายละปูยอมวยดามะคลุออนซาติยะพูเนนัวตาติเนาะแล่จาบูนะรีนะต่อจาหลอวายยะหียะพูยะติจาต่อจาหลอเนหนีเอยะพูมะโนอะกองแล่จาบูเนาะนะกอกฉามวยออลไฟเนาะ giờ mà ông cha phi <laughs> nè thùng ấy lót giờ cha phi nè thùng cho bố ở ông là gà rí mồi gì ông cha là nó gà gì giờ ông cha phi lót với thùng ôi rồi lót mà nè à mà kia nó anh này phi lót này chịu tay luôn à mà kia với anh này giờ tao cha mà tao cha lót đến nó này thôi nó tiêu và thấy nó phi lót với đá câu cha để thì là nó ông lấy với đá lâu về đi lấy cụ nó rồi चलॉन चक्ले दे मम्मनो नो इवो नो तूओं ने छाई दे तूओं ने कुतुफाई बैदे मम्मनो ननो छि नन आला थी मलों कफानो लुदा तैनो दे अल्ला मम्मनो नो लुदा ओडी अपले बोदे लुदा थोनो तो क्लि छा दे लफानो गेवो लुदा क्लि दे खबों दे लफानो गे खूई गौ याउने दीदा ले गौ छा लाई छा ओना याबुने वे गौ छा चतुगु दी नबी को ये बादा खूई नो थे ने ने คุยนคุยนีวยาบูแล้วน้ำบุดีของชาเลนตีเยอนอยอะคูของท้เวสตอจาเออรู้น้อย่าที่ผ่านดูแลกันนาะโอ้ยเยอะครูของท้เวตอจาเลยเออในอีคุยอะไรอย่าเชิดเมื่อีคุยถ้าเชิดแค่นอเมื่อยีนบัีออนจ่าด้เออนาะตุ่มมามันนียาบูเออกี่ยอกี่ยอถนคลี่จากึ้บองชาเลยหลพน้อดีทาได้ละมองเพลียวตีวัตีอนน เออเวติดตัวอีอโย่จับโบบําบาดาขุยยาดากกยุรโนจับโบบาเกอองจาเลนยาในโลดูนอตูจอมโบวีดาเฉออองชาพี่เกลาซายาโบยองเกคุยยาในอองชานออองชารียาเนติโบอ่ะนานําบูติมอวรานดิขุยกกโนจับโบนอบาออดิไล่6ยาโบกกละไม่เนาะไล่6ละเบยยาโบจอมโบกุจูนออีคุยจับโบนอยอมบาตาในไล่6 tay lấy tay nhá bố tay lấy lá nhá bố bố đi lá chọi nó ô lại khui gì ó lá chọi là bấy nó gì mà mà là mơ ó luôn đã ơi là mơ đây là mơ nhá bố mà phi long đâu ấy ơi nhá bố gì nó tu lại lá chọi nhá bố tay lá chọi nhá bố lá nó bố đi nhá bố nè nè giờ tay lá chọi thì nó mới đã là trái lo áp lo để lấy khí nhá bu nè máu cái lúc mà bị đi nên đi tránh lo phơ để nè đi khui lá chò là bây làm mưa nó ô ghi à ghi à là lỗi nó mày quá nè khui câu nó ô khui câu luôn mấy lo bộ nó nó khui nó là bây mưa luôn đó là bây mưa nó câu để họ thì âm mày ai à để lúc nó lại khui lấy dễ già để lấy thô để thì để họ thì khập bò để họ đi âm lấy già bộ lấy nó กล้มมืเนน้ไล่ช่อลับเบยไล่ช่อลับเบ้เนะล้มมือจะบุนาะล้หลงเนะตีว่าตีเน้เอาเว้นหนีวด้เอไปช่องนะละใสอไปช่อละใส่ละใส่เี้บุนาะเกี่ยงหนึ่งใส่เลยนะทุนอตุลหลงตีว่าตีเนะเกี่ยงสั์ที่อายาเนี่ยเกียงสั์ที่อุยาจะบุนนเอไปช่อสักยาหนึ่งใส่น้อจะบุพนีวละใส่ลยนาพนีละใส่น้อทอชูดาลุกูดาสั์ที่ผาดู sự đã tiệt thi lũ ủy khát đào lừa gạt nó vậy nè ở ghế nó sẽ đi thong gì lo thì thong ta nó vô thời gian đuôi nơi cái người ra chỉ chả gì lo của chú nó bị đuôi gì mà cái thong bị đuôi bị đuôi gì mà thong thong bị đuôi nó nơi chắc cậu chết ta phá của chú vô giữa đá giữa ôn on nén dây đá nó gì mà mà báo gì mà cần luôn à nó lắc say hả lừa đá oh mau lấy út ยอจะเข้าจะตาเอาเลนเน่ไปที่ตเลยบาตียานม่เล่ยยงูเนี่ยอว้ยิถนตัวเนเอาวิลล์ไทยาทไว้ยาเนี้ยะกไถคกาลาลแต่ที่ผัดูสุดแต่ที่ดิท้องเลยจะขวาก็ถ่ยมึงล่นหนิข้าดได้อยู่ที่เนาะอาวิลล์จะเนาะอวิลลก็คล้นะเอาวิก็ไอ้เกี้ยกก็ดาไปน้ตัวเนะยาวเนียตีว่าตีน้ลล์ไทยาไณไว้ด้าแต่ที่สุดแต่ที่โมโนยานเนี่ยถนตัวแต่ที่ผัดดูสุดแต่ที่โนลย おいやぶいもなけるいびやぶのああけるとうらやぶとのとてぱどうのちょちょむえやぶおれもう血を流がよもうだいやんのばんろまちょむちょまじゃあやぽやでぎまちゃくるすでぎまちゃながぎびえとちゃぶもるにようまとうとどうんだいどらざむやふやきてばぱらかでゆふむのてやぶね သောနတုလပနတတိสุ라တတိနှောချက်ဘူးဒါခဝိဒါတေအဖုံမှုနှောစီလောလို့လာဒါခဝဒါတိဝတိတေအဖုံမှုနှောချက်ဘူးနောသောနာ ಓ ဒါစီရိုင်ထောင်းရိုင်ထောင်းနောတတိဖတုสุ라တတိနှောအယောဆာရောသိကလောက်ခွဲဝင်နှောချက်ဘူးအလောင်ခန့်နောထောင်းထိုင်ဝဲအလောင်နှောင်းမွေးတာတိဝါသိနောလောလို့လာဘောထိုင်တော့ချက်ခွာပြမဒါအကျူးဖုံနှောချက်ဘူးတတိအဘူထောင်းနော แต่ที่ตีว่าตีโลหรลือวาเกสลดไถน้อยโอดาทงอยู่ตัวลอยาบุณฑิตตุติโกกัดดิดสมบูญยอดจะตรีท่นทอนดดาวไปลากูาริาซ